เรื่องเล่ากฎแห่งกรรมตอนที่3 กำไลกรรม ในชีวิตของเราหลายครั้งที่เราคิดว่า เราได้ทำดีและพยายามอย่างที่สุดแล้ว แต่ทำไมชีวิตกลับไม่เป็นดั่งใจหวัง ทำไมแม้จะพยายามอย่างหนัก แต่ความโชคร้ายก็ยังตามมาไม่หยุดหย่อน หลายคนสงสัยว่าทำดีแล้วทำไมไม่ได้ดี คำถามนี้เกิดขึ้นในใจของคนมากมาย ทำดีไม่เคยขาด แต่กลับเหมือนถูกทดสอบอยู่ตลอดเวลา แต่บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่ผลกรรมในชาติปัจจุบัน อาจเป็นเพราะกรรมเก่าที่เราทำมาในอดีตชาติยังคงตามมาหลอกหลอนเราในชาตินี้ เรื่องราวของปาน ชายหนุ่มที่เคยมีชีวิตรุ่งเรือง แต่ต้องตกต่ำลงจนแทบหมดหนทาง จนได้พบกับหญิงสาวในฝันที่มาหาเขาทุกคืนเพื่อร้องขอสิ่งที่หายไป นำพาเขาไปค้นหาความจริงในอดีตที่ไม่มีวันลืมเลือน ซึ่งมันเกี่ยวพันกับกรรมที่เขาและหญิงสาวเคยทำร่วมกันในชาติที่แล้ว เรื่องราวนี้จะพาเราไปสำรวจกฎแห่งกรรมที่ไม่มีวันลบล้างได้ และการชดใช้กรรมที่ต้องการความกล้าหาญและความจริงใจในการยอมรับมัน การเดินทางเพื่อทำสิ่งที่เคยผิดพลาดได้รับการแก้ไขและการปลดปล่อยจากพันธนาการของกรรมที่ยังคงตามเราอยู่ การทำความดีอาจไม่ได้เห็นผลทันทีในชีวิตนี้ แต่สิ่งที่สำคัญคือการสร้างกรรมดีวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าในวันหน้า มาร่วมเดินทางไปกับปาในเรื่องราวที่ลึกซึ้งของกรรมที่ตามติด และการค้นหาความหมายของชีวิตที่แท้จริงในเรื่องราวของกำไลกรรม กลางฤดูฝนในปีที่เศรษฐกิจตกต่ำ ท้องฟ้ามืดครึ้มราวกับสะท้อนชะตากรรมของผู้คนที่ต้องดิ้นรน ปานยืนพิงเสาไม้เก่าหน้าบ้านสองชั้นที่ผุพังไปตามกาลเวลา สายฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุด น้ำฝนไหลผ่านรางน้ำสนิมเขรอะลงสู่พื้นดินที่กลายเป็นโคลน ใบไม้เปียกชื้นปลิวเกลื่อน เสียงฟ้าร้องครืนครืนดังก้องในระยะไกล เสียงฝีเท้าของชายคนหนึ่งดังขึ้นจากหน้าบ้าน เจ้าหน้าที่ธนาคารผู้หนึ่งเดินเข้ามาในบ้าน ใบหน้าสวมแว่นดูสุภาพแต่ไร้ความเห็นใจ คุณปานครับ ถ้ายังไม่มีเงินจ่าย อีกภายในสิ้นเดือนนี้ ผมคงต้องดำเนินเรื่องยึดบ้านนะครับ คำพูดนั้นแม้จะสุภาพ แต่ก็เย็นชาเหมือนสายฝนที่กำลังจะชะล้างความหวังครั้งสุดท้ายของปาน เขายืนนิ่ง ไม่ตอบอะไร นอกจากพยักหน้ารับเบาๆ ราวกับหมดเรี่ยวแรงจะพูด เจ้าหน้าที่ธนาคารเดินจากไป ทิ้งให้ปานยืนอยู่อย่างเดียวดายในสายฝน เขาถอนหายใจยาว หลับตาลงช้าๆ รู้สึกถึงน้ำฝนที่ไหลผ่านแก้ม ไม่แน่ใจว่านั่นคือน้ำฝนหรือหยาดน้ำตา ทำไมชีวิตถึงได้เป็นแบบนี้ เราก็ไม่เคยทำบาป ทำไมโชคร้ายขนาดนี้นะ ปานเคยเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชีของบริษัทเอกชนหนึ่ง ชีวิตมั่นคง มีอนาคต แต่เพียงข่าวลือเรื่องการทุจริตที่ไม่มีหลักฐาน เขาก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัย ทุกสายตาเปลี่ยนไป แม้จะอธิบายอย่างไรก็ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีโอกาส ไม่มีคนยื่นมือ ไม่มีแม้แต่เสียงปลอบใจ ในห้องครัวมีเพียงข้าวสารเหลืออยู่ครึ่งถุง ไข่ไก่3ฟอง และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีก2ห่อ เขาคำนวณในใจว่าจะประคองชีวิตไปได้อีกกี่วันหนอ เมื่อหันกลับเข้าบ้าน เสาไม้เริ่มเอียง หลังคารั่วจนต้องวางกะละมังรองน้ำรั่วไว้แทบทุกห้อง ห้องนั่งเล่นเคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ บัดนี้กลับเงียบเหงา มีเพียงเสียงหยดน้ำและเสียงนาฬิกาเก่าบนผนังที่ยังเดินต่ออย่างเหน็ดเหนื่อย เขาทรุดตัวลงเก้าอี้ไม้ตัวเดิม มือสองข้างกุมใบหน้า รู้สึกเหมือนทั้งโลกหันหลังให้ ไม่มีที่ยืน ไม่มีแม้กระทั่งใครสักคนที่จะถามไถ่ เสียงฟ้าร้องอีกครั้ง ราวกับเป็นสัญญาณเตือนจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น ในคืนหนึ่ง ปลายฤดูฝน เสียงฟ้าคะนองยังคงคำรามอยู่ไกลๆ ฟ้าผ่าลงมาเป็นระยะ แสงแวววับลอดผ้าม่านเก่าที่ขาดวิ่นเข้ามาในห้องนอนของปาน เสียงฝนกระทบหลังคาดังก้อง คล้ายเสียงกลองแห่งโชคชะตาที่กำลังบรรเลงบทแห่งความพินาศ ปานนอนไม่หลับมาหลายคืนติดต่อกัน ความเครียดจากชีวิตที่กำลังพังทลายหล่อหลอมให้เขารู้สึกเหมือนตัวเองค่อยๆจมหายไปในบ่อโคลนที่ลึก ที่ไม่มีทางขึ้นได้ เขานอนพลิกไปมา ก่อนที่สติจะหลุดลอยเข้าสู่นิทราโดยไม่รู้ตัว และในฝันนั้น เอากำไลของฉันคืนมา ได้โปรดคืนมันให้ฉัน เสียงหวานแผ่วเบาดังขึ้นจากความมืด แต่กลับสะกิดหัวใจอย่างแรง มันเป็นเสียงที่เจือความทุกข์ปนเวทนา คล้ายกับว่าหญิงเจ้าของเสียงนั้นกำลังร้องไห้อยู่ ภาพตรงหน้าปรากฏขึ้นช้าๆ หญิงสาวผู้หนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นโพใหญ่กลางลานวัด ชุดไทยสีหม่นปรากฏรอยคราบเลือดจางๆ ผิวขาวซีดจนเกือบเรืองแสง เส้นผมดำยาวสวายปลิวตามลม ราวกับไม่ใช่มนุษย์ ดวงตาคู่นั้นกวาดมองปานด้วยความเว้าวอนและเศร้าอย่างจับใจ เธอยกมือเรียวขึ้นตรงหน้าช้าๆ ปลายนิ้วซีดขาวสั่นเทา มือที่ว่างเปล่าราวกับเคยกุมสิ่งสำคัญมาก่อน กำไลของฉัน ของฉันอยู่ไหน ลมหายใจปานสะดุด เขาพยายามจะพูดอะไรออกไป แต่กลับไม่มีเสียง เสียงหัวใจของเขาเองกลับชัดเจนขึ้น ดังก้อง รัวแรง เหมือนระฆังยามภัย เธอค่อยๆก้าวข้ามมาทีละก้าว ทีละก้าว เสียงกรีดร้องแหลมสูงของหญิงสาวดังขึ้นฉับพลัน พร้อมกับภาพเบื้องหลังที่เปลี่ยนเป็นทะเลเพลิง บ้านไม้หลังหนึ่งกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง เสียงปืน เสียงกรีดร้องของผู้คน และเงาคนวิ่งหนีอยู่บนเปลวไฟทุกด้าน ปานสะดุ้งตื่นขึ้นในทันที เขานั่งตรงบนเตียง ใบหน้าเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ลมหายใจหอบถี่ เขาหันมองไปรอบๆห้อง มืดมิด เงียบงัน มีเพียงเสียงฝนกระทบหลังคา และนาฬิกาเก่าเดินติ๊กตอก ติ๊กตอก แต่สิ่งที่หลอกหลอนอยู่ในใจนั้น ยิ่งดังกว่าเสียงใดๆ ฝันแปลกอีกแล้ว เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ หลายคืนติดกัน ผู้หญิงคนเดิม เสียงเดิม และคำขอเดิม เขาไม่รู้ว่าเสียงนั้นเป็นใคร มาจากไหน และทำไมถึงเรียกหาแต่สิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ในใจกลับรู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนจะเคยเกิดขึ้นจริง บางสิ่งที่อาจเกี่ยวข้องกับอดีตที่เขาเองก็ไม่อาจจำได้ เช้าวันถัดมาหลังจากคืนฝันประหลาดที่ยังตรึงอยู่ในหัว ปานนั่งเงียบงันอยู่หน้าระเบียงบ้าน จ้องมองหยดน้ำฝนที่ยังค้างอยู่บนใบไม้ เหมือนคนไร้จุดหมาย กาแฟถ้วยเดือดในมือเขาเย็นลงโดยไม่รู้ตัว แต่ในใจกลับร้อนรุ่มราวกับมีบางอย่างตามล่าความสงบในจิตวิญญาณเขา หญิงคนนั้นเธอเป็นใครกันแน่ หรือเธอกำลังขอความช่วยเหลือจากเรา เขาถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฝันนั้นไม่เหมือนฝันทั่วไป ไม่เลือนหายเหมือนแสงอาทิตย์สาดส่อง แต่กลับชัดเจน ย้ำซ้ำราวกับมีเจตนาเบื้องหลัง เขาหยิบสมุดปากกาขึ้นมา จดสิ่งที่จำได้จากฝันลงไป กำไลทอง เลือด ผู้หญิงชุดไทย วัด เสียงร้องขอ บ้านไฟไหม้ ทุกอย่างยังเป็นเพียงชิ้นกระจัดกระจายของจิ๊กซอว์ที่เขาไม่มีกรอบภาพ ในใจเขาเริ่มเชื่อว่าหญิงสาวในฝันนั้นมีตัวตนจริง ไม่ใช่แค่จินตนาการจากความเครียด หรือความเศร้าที่สะสม เธอต้องการบางอย่างจากเขา บางอย่างที่ยังผูกติดไว้กับโลกนี้ เขาลองค้นหาข้อมูลออนไลน์เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องวิญญาณเร่ร่อน และกรรมเก่าตามติด จนพบหลายบทความที่พูดถึงวิญญาณที่ยังมีความห่วง ยังคงวนเวียนอยู่เพื่อสื่อสารบางอย่างกับผู้มีกรรมเกี่ยวพัน จะเป็นได้ไหมว่าเราเคยรู้จักกันในอดีต หรือเธอกำลังต้องการให้เราช่วยอะไรบางอย่างให้สำเร็จ เขาเล่าเรื่องนี้ให้วัดเพื่อนสนิทฟัง แต่กลับได้เพียงเสียงหัวเราะแห้งๆกลับมา แกเครียดมากไปว่ะปาน พักบ้างเถอะ ฝันก็คือฝันน่ะ แต่ฝันแบบเดิม3 วัน 3 คืนติดแล้วนะ และมันชัดเหมือนจริงเกินไป ปานเริ่มไม่อาจบอกได้ว่า อะไรคือจริง อะไรคือภาพลวงตา ความรู้สึกเหมือนมีกระแสบางอย่างผลักดันเขาไปข้างหน้า โดยไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร ทุกคืนที่หลับตา เขาก็หวังจะได้เจอเธออีกครั้ง เพื่อจะถามว่าเธอเป็นใคร ต้องการอะไร ถ้าเธอพูดเพียงคำเดิมคำซ้ำๆ เอากำไลของฉันคืนมา กำไลเกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันไม่เคยเห็นมันด้วยซ้ำ ปานคิดในใจ ในแต่ละวันปานเริ่มจดทุกอย่างที่เขาฝัน เหมือนนักสืบที่ตามเบาะแสจากเงา เขาลอง search หาข่าวเก่าๆ เรื่องราวอดีตของบ้านร้าง วัดโบราณ หญิงสาวชุดไทย หรือแม้แต่คดีที่เกี่ยวข้องกับการตายอย่างลึกลับ แต่ทุกอย่างก็ยังคงว่างเปล่า ความจริงที่เขาตามหา ยังอยู่ในเงามืด และเขาเองก็ยังไม่รู้เลยว่า เขาคือผู้ช่วย หรือผู้ต้องชดใช้ ในคืนถัดมา ความฝันไม่เพียงแค่เกิดขึ้นซ้ำๆ หากยังคงความชัดเจนมากขึ้น ราวกับเป็นเหตุการณ์จริงที่เขากำลังย้อนกลับไปเผชิญด้วยตาตัวเอง ลมพัดใบโพปลิวว่อนใต้แสงจันทร์สีหม่น หญิงสาวในชุดไทยสีหม่น เดินเข้ามาช้าๆ ผมยาวปลิวไหวเหมือนจงใจจะลูบไล้บ่าของเขา กลิ่นธูปจางๆ ลอยปะปนมากับสายลม พร้อมเสียงระฆังวัดดังเบาๆจากที่ไกลแสนไกล เจ้าจำข้าไม่ได้หรือปาน น้ำเสียงนั้นยังคงไพเราะ แต่มีกระแสเจ็บปวดแทรกอยู่ลึกๆ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม และการรอคอยที่ยาวนานเกินกว่าชีวิตมนุษย์จะจินตนาการได้ เจ้าสัญญาจะรักข้าตลอดไป แต่เราทำบาปร่วมกัน เลือดคนตายยังฝังอยู่ในแผ่นดินนั้น และกำไลทองยังอยู่กับเจ้า ทันใดนั้นเธอยื่นมือเรียวยาวออกมา มีเลือดสดๆไหลเปื้อนลงบนกำไลทองที่อยู่ฝ่ามือ ราวกับมันยังร้อนจากคืนวันแห่งความโหดเหี้ยม ก่อนที่ปานจะเอื้อมมือไปแตะ ภาพเบื้องหลังกลับเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเหมือนฉากภาพยนตร์ บ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่ตั้งตระหง่านกลางไร่กว้าง เปลวไฟโหมกระหน่ำขึ้นจากหน้าต่างและหลังคา เสียงหญิงชรากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ชายคนหนึ่งล้มลงกับพื้น เลือดไหลทะลักจากหน้าอก ดวงตายังเบิกโพลงอย่างตกใจ ภายในบ้านเงาคู่หนึ่งวิ่งหนีไปทางหลังบ้านท่ามกลางเปลวเพลิงและเสียงไซเรนตำรวจที่ดังใกล้เข้ามา รีบไป รีบไปสิ เสียงหญิงสาวตะโกน พวกมันมาแล้ว เอากำไลไปด้วย เสียงปืนดังขึ้นหลายนัด เสียงร่างใครบางคนล้มลงกระแทกพื้นดังตุ๊บ ภาพตัดกลับมาใบหน้าหญิงสาวในฝันที่เต็มไปด้วยน้ำตา แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงแค่เสียง ข้ายังไม่ได้ไปเกิด เพราะเจ้ายังจำไม่ได้ และยังไม่ได้คืนสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ปานสะดุ้งตื่นขึ้นทันที เหงื่อชุ่มไปทั้งร่าง เสียงหัวใจเต้นโครมครามราวกับจะทะลุอก เช้าวันรุ่งขึ้น เขาไม่รอช้า รีบไปหาวัดด้วยแววตาเปี่ยมด้วยคำถาม วัด นายเคยบอกว่าเจอกำไลทองในบ้านร้างใช่ไหม บ้านอยู่ที่ไหนกันแน่ วัดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเบาๆ ที่บ้านท้ายหมู่บ้านเก่า ทางตะวันตกอะทำไมหรอ ปานไม่ตอบ เขาเปิดโทรศัพท์ค้นประวัติบ้านหลังนั้น สื่อท้องถิ่นบันทึกไว้ว่า บ้านหลังดังกล่าว เคยเป็นตระกูลของเศรษฐีที่ร่ำรวยจากการค้าข้าวเมื่อ 50 ปีก่อน แต่วันหนึ่งเกิดเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญขึ้น สามีภรรยาเจ้าของบ้านถูกฆ่าอย่างโหดร้าย ไฟไหม้บ้านทั้งหลัง ตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นการชิงทรัพย์ จับตัวคนร้ายไม่ได้ บ้านก็ถูกปล่อยทิ้งร้างมานับตั้งแต่นั้น และกำไลยังไม่เคยมีใครพบมันเลย ปานอ่านเสียงเบา สิ่งที่เคยเป็นแค่ความฝัน เริ่มมีหลักฐานชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ว่าอาจเป็นอดีตที่ยังไม่จบสิ้น เขาเริ่มรู้สึกว่าชีวิตที่กำลังพังทลายของเขา อาจไม่ใช่เพียงความโชคร้ายธรรมดา แต่อาจเป็นกรรมที่ย้อนกลับมาทวงถามด้วยน้ำตาและเลือด ค่ำคืนหนึ่ง ปานตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ถือไฟฉายเก่าๆกับสมุดบันทึกที่เขาจดความฝันไว้ เดินลัดเลาะเข้าไปในแนวป่าหลังหมู่บ้าน จนไปถึงบ้านร้างหลังนั้น บ้านไม้สองชั้นที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมากกว่า 50 ปี เหมือนยืนท้าทายกาลเวลา เถาวัลย์หนาแน่นพันรัดซี่ไม้ หน้าต่างบางบานแตกหักร้าว ราวกับถูกกระชากด้วยแรงโกรธ ประตูบานใหญ่เปิดอ้าออกเหมือนเชื้อเชิญ เมื่อปานก้าวเข้าไปภายใน ทุกอย่างเงียบสนิท มีเพียงเสียงฝีเท้าตนเองก้องสะท้อนบนพื้นไม้ผุ กลิ่นเก่าเก็บและฝุ่นหนาตลบอบอวนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้น แสงไฟฉายสะท้อนเงาร่างหนึ่งนั่งอยู่บันไดไม้กลางบ้าน หญิงสาวในฝันกำลังนั่งนิ่ง ดวงตาแดงฉานเหมือนฝืนกลั้นน้ำตา เจ้าจำข้าได้หรือยัง เสียงเธอแผ่วเบาแต่ก้องลึกในอก ปานยืนตัวแข็ง ดวงตาเบิกกว้าง เจ้าเป็นใคร ทันใดนั้นความทรงจำอันเจ็บปวดก็พวยพุ่งเข้ามาในหัวเหมือนคลื่นถล่มฝั่ง ภาพเขาในร่างชายหนุ่มสวมเสื้อผ้าชาวบ้านธรรมดา จับมือหญิงสาวซึ่งเป็นภรรยา พากันย่องเข้าบ้านเศรษฐี เสียงกรีดร้องของหญิงชรา เสียงร่ำไห้ขอชีวิต เลือดที่ไหลนอง และกำไลทองเปื้อนเลือดในมือเขา แล้วเสียงปืนดังขึ้นจากด้านหลัง ร่างเธอล้มลงก่อน เขาหันจะไปอุ้มแต่ไม่ทัน ร่างของเขาเองก็ถูกกระสุนปิดฉากในวินาทีนั้น เราทำกรรมร่วมกัน หญิงสาวยื่นมือออกมา น้ำตาไหล ข้าไม่อาจไปเกิด เพราะสมบัตินั้นยังอยู่ และเจ้าลืม ปานคุกเข่า สั่นสะท้านไปทั้งร่าง ข้าจะชดใช้ เราต้องไถ่บาปด้วยกัน ข้าสัญญา ปานสะดุ้งตื่น เขาเริ่มไม่แน่ใจและสับสนว่าสิ่งไหนคือฝัน สิ่งไหนคือความจริง รุ่งเช้า ปานไปตามวัดมายังบ้านร้าง วัดลังเล แต่สุดท้ายก็ยอมไปด้วย เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากเพื่อน ภายในบ้านทั้งสองเดินไปยังพื้นไม้เก่ากลางห้องโถง ปานชี้ไปที่จุดหนึ่งใต้บันได ซึ่งเขาเห็นในฝันซ้ำๆ พวกเขาเริ่มรื้อแผ่นไม้บางส่วนและลงมือขุดเบาๆใต้พื้น ไม่นานนัก ปลายเสียมก็ชนเข้ากับอะไรบางอย่างที่แข็งๆ วัดช่วยกันเปิดกล่องไม้สี่เหลี่ยมเก่าๆ ถูกฝังไว้ภายใต้ดินชื้นๆมานาน ภายในห่อด้วยผ้าขาวที่กลายเป็นสีน้ำตาล เมื่อคลี่ออกมาก็พบกับกำไลทองหนึ่งคู่ พร้อมกับของเก่าโบราณอีกเล็กน้อย วัดถึงกับตัวสั่น มันมีอยู่จริง หลังจากปรึกษากัน ปานพยายามหาทายาทเศรษฐีในอดีต จนกระทั่งพบหญิงชราคนหนึ่งในตลาดเมืองเล็กๆ เจ้าของร้านขายสมุนไพรโบราณ ผู้มีแววตาเปี่ยมด้วยความเมตตา เมื่อปานเล่าเรื่องทั้งหมดพร้อมยื่นกำไลให้ หญิงชราอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนน้ำตาจะไหลอาบแก้ม แม่เคยบอกว่าปู่ของเราตายเพราะโจรบุกปล้น ข้าวของรักของย่าหายหมด โดยเฉพาะกำไลทองวงที่ย่ารักที่สุด เธอรับกำไลไปอย่างเบามือ ราวกับกลัวว่ามันจะแตก ขอบคุณเจ้าหนู ขอบคุณจากใจจริง ในคืนนั้นเอง ปานหลับลงอีกครั้ง แต่ความฝันคราวนี้ไม่หลอกหลอน หญิงสาวในฝันยืนอยู่ใต้ต้นโพท่ามกลางแสงจันทร์ เธอยิ้มให้อย่างอ่อนโยน น้ำตาไหลด้วยความสุข ไม่ใช่ความเจ็บปวดอีกต่อไป ขอบใจเจ้ามาก เจ้าช่วยข้าได้แล้ว เราจะได้พบกันใหม่ในภพหน้าด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วร่างของเธอก็ค่อยๆจางหาย ละอองแสงกระจายไปในสายลมเหมือนกลีบดอกไม้ หลังจากคืนนั้น ปานก็ไม่ฝันถึงเธออีกเลย ชีวิตเขาค่อยๆเปลี่ยนไป บริษัทเล็กๆติดต่อมาให้เขาไปเริ่มงานใหม่ด้วยตำแหน่งที่มั่นคง ธนาคารส่งจดหมายแจ้งผ่อนผันหนี้บ้าน เขาไปทำบุญบังสกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายในอดีต วันหนึ่ง ปานยืนอยู่หน้าบ้านร้างอีกครั้ง สายลมเย็นยามเช้าพัดโชยผ่านใบไม้ แสงแดดแรกของวันลอดผ่านกิ่งไม้ ทำให้เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างได้รับการชำระ เขาหลับตาสูดลมหายใจลึกแล้วกล่าวเบาๆ ชาติหน้าถ้ามีจริง ขอให้เราได้พบกันอีก ในวันที่ไม่มีกรรมผูกมัด และเขาก็หันหลังกลับเดินออกจากเงาในอดีต สู่แสงสว่างของวันใหม่ที่รอเขาอยู่เบื้องหน้า ข้อคิดจากเรื่องนี้ ในชีวิตของเรา บางครั้งแม้จะทำดีเท่าไร ก็รู้สึกว่าไม่เห็นได้รับผลดีตอบแทนอย่างที่ควรจะเป็น สิ่งเลวร้ายก็ยังคงถาโถมเข้ามา หลายคนจึงตั้งคำถามว่า เราทำดีแต่ทำไมชีวิตถึงไม่ได้ดี นิทานเรื่องนี้สะท้อนความจริงที่ว่า กรรมคือกฎแห่งการกระทำไม่ใช่แค่ของชาติปัจจุบัน แต่เป็นผลสะสมต่อเนื่องจากชาติอดีต กรรมเก่าแม้ลืมไปแล้ว แต่มันไม่เคยลืมเรา เมื่อถึงเวลาสมควรมันจะตามมาให้ผล ไม่เร็วก็ช้า อย่างเช่นปาน ที่ชีวิตชาตินี้เต็มไปด้วยความลำบาก ทั้งที่เขาก็พยายามใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ แต่เพราะกรรมในอดีตที่เขาเคยร่วมกันลักทรัพย์และฆ่าคน แม้เขาจะลืม แต่กรรมก็ไม่เคยลืม มันจึงผูกพันเขาไว้กับวิญญาณหนึ่ง และสมบัติชิ้นเดียวที่ยังไม่ได้คืน เมื่อใดที่เขากล้าชดใช้และเผชิญหน้ากับความจริง เมื่อนั้นบ่วงกรรมจึงค่อยๆคลายลง กรรมไม่มีวันลบล้าง แต่สามารถชดใช้และเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้น แม้ชาตินี้เราจะยังไม่เห็นผลของความดีที่ทำ แต่อย่าหยุดสร้างกรรมดี เพราะนั่นคือเมล็ดพันธุ์ของความสุขที่อาจเบ่งบานในเวลาที่เหมาะสม และในภพหน้าที่ปราศจากเงาของอดีต ทำกรรมดีวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าในวันหน้า แม้กรรมเก่าตามทัน เราก็มีสิทธิ์เลือกทางเดินใหม่